ສະບາຍດີຫຼືສະຫວັດດີພໍ່ແม่ພີ່ນ້ອງທັงฝั่งไทยและอยู่ต่างประเทศนำเด้อ มื้อนี้สิพาไปชมหรือว่าไปเที่ยวพระธาตุโพน เป็นพระธาตุศักดิ์สิทธิ์ของคนลาว มื้อนี้บ่าวหมีแล้วก็พร้อมครอบครัว ได้พากันไปบะหรือว่าไปกราบไหว้ขอพรเนาะ ขอพรพระธาตุโพน เป็นพระธาตุศักดิ์สิทธิ์มาบะกะแม่นพี่น้อง หลังจากบะแล้วเราก็ไปกราบพระธาตุ ตอนไปบะบ่ได้มีบ่ได้ถ่ายเด้อพี่น้องเด้อ บ่มีบ่ได้ถ่ายเพราะว่าบ่มีมือกล้องไปสามคนพี่น้อง หลังจากบะแล้วบ่าวหมีพร้อมลูกก็ไปกราบไหว้พระธาตุโพนจุดธูปเนาะ เพื่อขอพร ตอนนี้เรากำลังย่างไปจุดธูปพี่น้อง สิเป็นประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อ หลังจากจุดธูปเราก็สิขึ้นมากราบไหว้แล้วเรียบร้อยพี่น้อง เพราะว่าสิบ่ถ่ายให้เบิ่งบ่มีมือกล้องถ่ายพี่น้อง หลังจากกราบพระธาตุโพนแล้วจุดธูปแล้วปักธูปเรียบร้อย เราก็สิมาตีฆ้องเนาะ แอนนาคนขี้ดื้อก็สิจับค้อนตีฆ้อง ตีแล้วแม่ให้ตีใหม่ ตีบ่คักพี่น้อง แอนนาจับมาตีครั้งที่สองดังนุ้ยนุ้ยนุ้ยสามเทื่อ ขออนุญาตบ่ได้เอาเสียงลงเด้อพี่น้องเด้อ หลังจากนั้นก็พาพี่พาน้องย่างอ้อมพระธาตุพี่น้อง แต่ว่าปกติมันต้องจุดธูปย่างสามรอบก่อนพี่น้องแล้วจะมาปักธูปเนาะ ปักไปจั่งซี้ แต่ว่าถ่ายบ่ได้พี่น้อง เพราะว่าไปแค่สามคนเนาะ ย่างอ้อมพระธาตุ ย่างไปเรื่อยๆพี่น้อง พระธาตุศักดิ์สิทธิ์ พระธาตุโพนพี่น้อง ต้นโพเกิดอยู่กลาง เป็นพระธาตุที่เก่าแก่พี่น้อง ตั้งแต่สมัย ปู่ย่าตายายพี่น้อง สร้างพร้อมเดียวกับพระธาตุพนมเลยพี่น้องเด้อ หลังจากย่าง แม่กับลูกเพิ่นก็เซลฟี่กันเนาะ ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกพี่น้อง หลังจากนั้น ก็พาพี่พาน้อง มาชมภาพประจำวันเกิดพี่น้อง ของแต่ละวัน พอเดินมา บ่าวหมีก็นึกถึงพอดีนะ เพราะว่าในย้อนไปสองปีขึ้นหลังพี่น้อง มันสิมีต้นโพ นี่เห็นบ่พี่น้อง ต้นโพ เดี๋ยวบ่าวหมีสิแกงมาให้เบิ่งเด้อ เดี๋ยวสิหมุนกล้องมาให้เบิ่ง เห็นบ่พี่น้อง ต้นโพ ต้นโพต้นนี้สมัยก่อนมันสิเป็นใบเหลืองสีทอง บ่มีใบเขียวเลยพี่น้อง จนมันหล่นตายังเป็นใบสีทองเลยพี่น้อง แต่ละคนก็เก็บเอาเมื่อบูชาเมื่อกราบไหว้เนาะ ก่อนสิขึ้นพระธาตุโพนเพิ่นก็บอกตามนี้แหละพี่น้อง พาพี่พาน้องเลาะไป ย่างไปเลยเนาะ เพราะว่าตามหาคนขี้ดื้อกับแม่ไปย่างไปก่อนนะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นหอระฆังหอกลอง ของใหญ่นะพี่น้องเด้อ อธิษฐานแล้วมาลูบผู้ใดอธิษฐาน บุญมีก็สิดังพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นกุฏิ แล้วเราก็เดินมาย่างมาทางพี่น้อง พาพี่พาน้องมาเบิ่งหนองหลวงเนาะ หนองปลาใหญ่มีปลาพาแน่ ผู้ใดเพิ่น บะได้สมพรปรารถนาเพิ่นก็สิเอา ปลาพา เอาปลาหลายๆอย่างมาปล่อย อันนี้คือหนองหลวงพี่น้อง แต่ก่อนมันสิมีปลาพาเพิ่นเอาปลาพามาจักยังอยู่บ่หรือว่าแนวใดก็บ่ฮู้เด้อพี่น้องเด้อ หลังจากเราไปชมหนองแล้วก็มาลูบของ ไอ้นาขี้ดื้อเพิ่นพี่น้อง บอกให้กะเพิ่นนอนนี่ เอ้า หลังจากอธิษฐานแล้วบ่าวหมีก็ลูบของพี่น้องเนาะ ปรากฏว่าบ่ดังพี่น้อง ไอ้นาก็ลูบดังก็ดังบ่แฮงพี่น้องเอ้ย คือสิบุญบ่หลาย หลังจากลูบไปเฮิงเติบก็ยังคือเก่าพี่น้อง พอไอ้หน้านี้บ่มีก็ลูบผู้เดียวเนาะ เพราะว่าไอ้หน้าเพิ่นสอเพิ่นดื้อ ก็ยังบ่ดังอยู่พี่น้องเอ้ย เมื่อยลูบยังบ่ดังเฮิง ดังก็ดังบ่แฮงพี่น้อง มาชมปลาอีก เพราะไอ้นาขี้ดื้ออยากมาเบิ่งอีก ปลาดุกเห็นบ่พี่น้อง ปลาดุกตัวบักใหญ่พี่น้องเอ้ย โตส่ำคนน้อยนี่ เอาขนมมาเกลือมันเนาะ มาเอาหัวอาหารมาให้มัน หลังจากนั้นก็กลับเข้ามาในเดินวัดพี่น้อง อันนี้เป็นหัวแจกหรือว่าภาษาไทยบ่สิเอิ้นโบสถ์เนาะ หรือว่าแนวใดเด้อ บ่มีก็บ่รู้ขอโทษนำเด้อ บ่มีก็พามาเบิ่งทางในมันพี่น้อง สวยงามพี่น้องเนาะ อันนี้ก็สิเป็นด้านนอกของโบสถ์หรือว่าหัวแจกพี่น้อง หัวศาลา อันนี้ก็เป็นรูป อันนี้ก็ประตูทางเข้าวัดเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นกำลังก่อสร้างใหม่ หลังจากนั้นเราก็พาไปเบิ่งเขาเจ้าขายเครื่องเนาะ เป็นเครื่องกินเครื่องดื่ม ปิ้งไก่บ่ ตำบักหุ่งบ่ หรือว่าเฝอเนาะ หรือก๋วยเตี๋ยวนะพี่น้อง มีติบข้าวแหน่ ขายหวดขายทุกอย่างเนาะ จักสาน อันนี้หันมาทางฝั่งนี้บัดพี่น้อง ก็สิมีขนมจีนบ่หรือข้าวปุ้นพี่น้อง เป็นแต่ละโซนเด้อ เพิ่นสิจัดเมี้ยน เพิ่นบ่ให้อยู่ผสมกันเนาะ อยู่รวมกันเนาะ แล้วก็สิมีน้ำตาลก้อนบ่ มีหมากไม้บ่ อย่างพี่น้องเห็นบ่ น้ำตาลเขาเจ้าสิใส่น้ำตาลก้อน ทำมาจากต้นตาลแหละพี่น้อง หลังจากนั้นกลับเข้ามาในวัดเป็นครั้งสุดท้ายเนาะ กะบ่มีหยังหลายพี่น้อง กะเบิดเท่านี้บ่มีพาเลาะพาชมเที่ยวเนาะ เอาไว้โอกาสหน้าเด้อพี่น้องเด้อ บ่มีสิพาพี่พาน้องไปเที่ยวบ่อนใดกะพี่น้องอย่าลืมติดตามไปเด้อพี่น้องเด้อ ເພື່ອໃຫ້ກຳລັງແຮງໃຈบ่าวหมีเนาะ ສຳລັບມື້ນີ້บ่าวหมีຂໍອຳລາພາຈາກພີ່ຈາກນ້ອງໄປກ່ອນ ຂໍກ່າວຄຳວ່າ ສະບາຍດີ.